เรื่องของพรรคเพื่อไทยที่อยู่ๆก็เหมือนแกงกันเองกระอักกระอ่วนเหลือเกินว่าจะคว่ำหรือไม่คว่ำร่างพรบนิรโทษกรรมจะแก้หรือไม่แก้รัฐธรรมนูญหลายต่อหลายประเด็นวันนี้แขกรับเชิญของเราจะมาไขความลับครับเพราะว่าแขกของเราท่านนี้เนี่ย เป็นคนใกล้ชิดต้องบอกว่าอดีตสิอดีต เคยใกล้ชิดเพื่อไทยเป็นถึงอดีตรองเลขาธิการเพื่อชาตินู่นสมัยคุณจตุพรนู่นนะฮะและเขาก็เคยมีคดีติดตัวด้วยตอนสมัยที่รอยัลคลิปที่ล้มประชุมอาเซียนแต่วันนี้นะฮะ กลับมากลับตัวกลับใจแล้ววันนี้เขากลับจริงหรือเปล่าเขาจะมาบอกว่า ทำไมเพื่อไทยถึงขยับตัวยากเหลือเกินไอ้ประเด็นเรื่องของการนิรโทษกรรมที่ถือว่าเป็นภารกิจใหญ่ของพรรคเพื่อไทยไปพบกับเขากันเลยครับขอต้อนรับคุณศักดานพสิทธิ์อดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เริ่มต้นอย่างนี้เลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องนิรโทษกรรม112หรือไม่
ครับ
ตอนแรกเพื่อไทยเขาก็เหมือนแทงกักเอาไม่เอานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยทุกคนก็ประหลาดใจมากพอถึงเวลาโหวตปั๊บเนี่ยปรากฏว่าเพื่อไทยยอมรับสิ่งที่กรรมาธิการเสนอแค่11คน
ครับ
ที่เหลือนอกนั้นเนี่ยบอกไม่เอา
อีก 100 กว่าบอกไม่เอา
เกิดอะไรขึ้นอ่ะขอถามตรงนี้ก่อนเลย
ถามคนเคยใกล้ชิด
ขอเรียนอาจารย์ผ่านไปยังท่านผู้ฟังนะครับกับพิธีกรว่าเอาสั้นๆก่อน เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องเรือธงของพรรคเพื่อไทย
อ่าฮะ
ว่าอยากจะ เกิดการปองดองกันมาตั้งแต่มีสีนู้นสีนี้นะเอาละว่าในฐานะเข้าใจ
ครับ
ปรากฏว่าก็เลย มันมีกฎหมาย4ฉบับเข้ามาอยู่ก่อนแล้ว
อือฮึ
เมื่อมีกฎหมายเข้ามา4ฉบับปั๊บเนี่ยเพื่อไทยก็บอกว่ากลัวว่ามันจะยุ่งยากเพราะมันไปอยู่วงใหญ่ไปถึงไปร่างกฎหมายเลย เพื่อไทยก็เลยมีแนวความคิด งั้นตั้งคณะกรรมาธิการ
อืม
วิสามัญขึ้นมาเพื่อไปพิจารณาศึกษาแนวทางการร่างกฎหมายการตรากฎหมาย
อ่า อืม
นิรโทษกรรม
แล้วก็ได้มาสามทาง
ต้องจุดเริ่มกัน ก็ได้มา3ทางอ้าวละในฐานะเข้าใจหนึ่งนิรโทษแน่นอนคดีการเมืองที่มีมูลจูงใจมาจากการเมืองเรื่องที่สอง
ฮะ
เอารวมน้อง112 110ด้วยไหม
เข้าไปด้วย
หรือถ้าจะรวมก็ได้แต่ต้องมีเงื่อนไขหน่อย
บางเงื่อนไข
ปรากฏว่าในคณะกรรมาธิการอาจารย์ครับ เราก็ยอมรับความจริงกันนะหลังจากซาวเสียงไม่ใช่กลับลำนะ
อือฮึ
เมื่อเราตั้งวงเล็กขึ้นมาแล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยผมไม่ได้อวยวันนี้ผมไม่ ได้ผูกพันกับพรรค
ครับ
แต่เราก็ให้ความเป็นธรรมในฐานะชี้แจงหน่อยเพราะว่าอาจจะไม่มีใครมาชี้แจงแบบรายละเอียดผมเป็นที่ปรึกษาในคณะนี้ด้วย
โอเค
ปรากฏว่า พอเมื่อโหวตกันแล้วเนี่ย ผมขออนุญาตเรียนอาจารย์งี้นะลงรายละเอียดเลยนะว่า พรรคประชาชนเนี่ยบอกว่าเอา112ด้วย
อันแน่นอนอันนั้นน่ะ
นิรโทษ โอเค พรรคเพื่อไทยเนี่ยดูท่าที แต่เห็นด้วยว่าควรจะมีนิรโทษแต่ประเด็นมันอยู่อย่างนี้ครับสังคมก็จับตามองเพราะ ท่านอดีตนายกรัฐมนตรี
โดนด้วย
โดนด้วย ถ้าแก้ไปแล้วเนี่ยมันจะเข้าข้างหรือเปล่าซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า ความเฉพาะเจาะจงเพื่อจะเอาประโยชน์จากการแก้นี้หรือเปล่าเอาเราแขวนไว้
อ่า ครับ
ปรากฏว่า รวมไทยสร้างชาติ ประชาธิปัตย์พลังประชารัฐ รวมทั้งภูมิใจไทยนี่เขาอยู่เฉยๆเลย
ภูมิใจไทย ไม่มีใครเอา
ไม่มีใครเอาแต่หลักการเป็นอย่างนี้ครับ เขาเอาทุกพรรคการเมืองในคณะกรรมาธิการที่มาจากสัดส่วนพรรคการเมืองว่าเห็นสมควรนิรโทษ เห็นสมควรนิรโทษนะ
112อะนะ
ไม่เห็นสมควรว่ามี
เห็นตัวนิรโทษแต่ไม่รวม112เนี่ยเหรอ
ไม่เห็นสมควรว่ามีการนิรโทษ
นั้นทุกคนเห็นด้วยอยู่แล้ว
เห็นด้วยอยู่แล้วแต่ประเด็นเนี่ยวันนี้ต้องชี้แจงให้สังคมเกิดความเข้าใจก่อนว่า นิรโทษมันไม่ได้ตกไปเพียงแต่ว่านิรโทษแค่ไหน
ไม่มีใครเขาต่อต้านนิรโทษเขาให้นิรโทษเพียงแต่ว่ารวมหรือไม่รวมอะไร
ทีนี้การที่จะบอกว่าพอเขาถอยมาเนี่ยพรรคเพื่อไทยถอยว่า เห็นสมควรที่จะไม่รับรายงานข้อสังเกต
สามข้อนั้น
ไม่ รับข้อสังเกตเอาไว้เนี่ย ผมว่าก็เป็นไม่ได้เป็นเรื่องกลับลำนะเป็นเรื่องปกติก็เมื่อพรรคการเมืองในฐานะตัวแทนประชาชนที่มานั่งในการมาธิการและเขาไม่เอาด้วย เมื่อเขาไม่เอาด้วยก็อ้าวตัวแทนเขาไม่เอาด้วยก็ไม่เอาด้วยดิเพราะเรื่องนี้เป็นการเสนอโดยพรรคเพื่อไทย
พรรคเพื่อไทย
พรรคเพื่อไทยเสนอขึ้นมาก็บอกแล้วไงว่าจุดเริ่มเดิมทีเขาเข้ามาเพื่อจะให้ศึกษาแนวทาง ไม่ได้ตั้งกันมาธิการนี้เพื่อจะร่างกฎหมายนิรโทษแล้วรวม112 กลัวว่าจะวุ่นวายจึงตั้งเรื่องนี้เข้ามาว่าไปศึกษาแนวทางซิว่าควรนิรโทษไหมแค่ไหนเพียงไร
อืม ครับ
มันก็เลยกลายเป็นข้อสรุปว่าเห็นสมควรนิรโทษเอาละแต่ สังคมยังแข่งขังใจ
อ่า
พรรคร่วมที่ส่งตัวแทนเข้ามาเป็นการมาธิการไม่เห็นด้วยว่า จะมี112เพราะอาจจะได้ประโยชน์กับอดีตนายกทักษิณ เมื่อพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาฟังเสียงส่วนใหญ่มันอาจจะมองเป็นมุมดีก็ได้นะว่ามองเสียงส่วนใหญ่ที่มาจากตัวแทนประชาชนก็เลยไม่เอาก็แค่นั้นเอง
เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องการกลับลำ
ไม่ใช่คำอะไรกับลำ
พี่ขอสรุปนะ
ครับ
หนึ่งเรื่องการจะนิรโทษยังคงมีอยู่ ใช่ไหมคะ
ในหลักการ
อันในหลักการที่จะมีนิรโทษนะ
ครับ
อันที่สองสำหรับเรื่องที่จะมี112หรือไม่
ครับ
ซึ่งมีการตั้งทางไว้3ทาง
ครับ
อันนั้นเนี่ยก็คือยังไม่เห็นด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ฟังเสียงพรรคร่วมทั้งหลาย
ครับ
เขาไม่เอา
เขา
พรรคเพื่อไทยถึงแม้จะเป็นผู้เสนอก็เลยขอให้คล้อยตามพวกเดียวกันก็คือไม่เอา
ครับ
ไม่เอาก่อน
ด้วย
ครับคอยตามในฐานะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเป็นแกนนำ เมื่อพรรค มองอีกแง่หนึ่งไม่เอาเรื่องกฎหมายแต่อีกนัยยะหนึ่งเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยกับพรรคเหล่านี้เป็นพรรคร่วมกัน ก็สงวนท่าทีในอีกซีกหนึ่งในความเป็นพรรคร่วม
ครับ
ซึ่งอาจจะ ตั้งหลักตรงนี้เพื่อรักษาสัมพันธภาพของการเป็นพรรคร่วม
พรรคร่วม
เพราะสถานการณ์นี้เนี่ยกระสุนมันตกทุกวันนะ
อืม อืม
ฉะนั้นเมื่อเขาก็ต้องรักษาหลักการเนี่ยคือรักษาชีวิต เอาไว้ยอมเสียแขนเสียนิ้วไปไม่เป็นไร
เหมือนกลืนไม่เข้าคายไม่ออกจะจำต้องยอม
คือไอ้การที่มันมีข้อ3ข้อนะครับ
ครับ
ก็คือรวม112อย่างไม่มีเงื่อนไข รวม112อย่างมีเงื่อนไขก็ไม่รวม112เลย
ครับ
การที่เสียงมันออกมาว่า ไม่เอาการศึกษาครั้งนี้ไม่เอาข้อสังเกตครั้งนี้
ครับ
สาเหตุมันจากอะไร
พรรคเพื่อไทยเห็นแล้ว ในการติดตามกันมาธิการในชุดนี้ แล้ว รู้เลยว่าผลออกมาเนี่ยมันจะทำให้ เกิดความไม่สบายใจกับพรรคร่วมรัฐบาลไม่ใช่พรรคการเมืองที่มีอยู่นะแต่ในซีกของการเป็นคณะรัฐมนตรี ก็เลยมีความรู้สึกว่าฟรีโหวต
อืม
มิฉะนั้นต้องออกเป็นมติพรรค
อืม
แต่นี่ไม่ใช่
ผมรู้มาว่าอย่างพรรคประชาชนเนี่ยออกมาเป็นหลักการมติพรรคเลย
ใช่
แน่นอนเขาเสียงไปด้วยกันทั้งหมด
เขาไปทั้งหมดแต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยถ้าหากว่าเขาไม่ฟังเสียงเนี่ยเขาต้องสั่งออกมีมติเพราะเขาเสนอเอง แต่นี่เนี่ยเมื่อฟังมาแล้วก็จะต้องตัดสินใจว่าจะยืนหน้าต่อไป หรือจะถอยหลังเมื่อถอยหลังคุณก็เสียทรงนะทรงยังไงทรงในการที่คุณเนี่ยเป็นคนนำเสนอคณะกรรมาธิการนี้ แล้วคุณไปไม่รับ
ไม่รับ
หลักการข้อสังเกต
อือฮึ
แต่เขาบอกว่านะ เรื่องนี้ต้องชี้แจงว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องศึกษานะ มันไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เรื่องออกกฎหมาย
ไม่ใช่เรื่องการออกกฎหมาย ฉะนั้นเมื่อเรื่องศึกษา เราเห็นท่าทีการแสดงความคิดเห็นในคณะกรรมาธิการแล้วเมื่อศึกษาเราก็ถอยได้ไม่เสียหรอก ไม่ใช่เป็นเรื่องคือเราถอยเพราะ ไปลงมติอย่างนั้น
คือไอ้อย่างนี้เรื่องนิรโทษกรรมเราจะยุติเดี๋ยวมีเรื่องที่สองเดี๋ยวจะถามชัดๆเรื่องที่สอง
มันส่งผลต่อประเทศชาติด้วยนะดูซิว่าเขาจะอ่านเกมเพื่อไทยยังไงในฐานะอดีตโฆษกพรรคเพื่อไทย
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ